สวัสดีครับพบกับแนทอีกครั้งนะครับ เรายังอยู่กันที่งานเปิดตัว Mitsubishi Triton ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น All New เลย แล้วก็มีรถรุ่นหนึ่งที่โดดเด่นมากในงานนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยก็อยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันหน่อยว่าเขามีอะไรบ้างนะ นั่นก็คือรถ Mitsubishi Triton ที่ตกแต่งแล้วก็ทำมาเพื่อการแข่งขัน Asia Cross Country Rally นะ 2023 เลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ต้องบอกว่าคันนี้ก็จะโลดแล่นอยู่ด้วย แล้วก็ Autoinfo Online เนี่ยก็จะเกาะติดตามรถคันนี้ไปนะครับ จนจบการแข่งขันเลยคือ Asia Cross Country Rally เนี่ยต้องบอกว่าเขามีมา 28 ครั้งแล้วนะเพราะมีมาเป็น 10 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้ เขาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาแข่งขันในเมืองไทย เริ่มต้นตั้งแต่ ที่พัทยานะจะวิ่งอยู่ในไทยเนี่ยจนถึงอุบลราชธานีเนี่ย3วันนะครับ แล้วก็อีกประมาณ 3-4 วันก็จะวิ่งอยู่ในปากเซประเทศลาวสปป.ลาวนะครับ ก็คันนี้ก็จะโลดแล่นอยู่เราจะเกาะติดกันฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพาไปชมรถคันนี้ว่าเขาจะมีอะไรพิเศษบ้างยังไงบ้างนะคร่าวๆแล้วก็เราจะไปสัมภาษณ์นักแข่ง คุณโอมที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแชมป์ต้องบอกก่อนว่า Mitsubishi Triton รุ่นที่แล้วที่เราได้เห็นกันอยู่ท้องถนนทุกวันเนี่ยอันนั้นคือแชมป์นะครับแชมป์โลกเอเชียของรถ Cross Country นะในปีที่แล้วนะครับแล้วปีนี้เขาบอกว่าเขาจะมารักษาแชมป์ดีกว่า เป็นแชมป์ได้ง่ายรักษาแชมป์เนี่ยมันยากกว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับคุณโอมแล้วก็พาไปดูรถกันครับไปครับ เอาละครับเรามาดูนี่เลยครับคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านหน้าไล่กันไปจากหน้าหน้าด้านข้างเราไปด้านหลังดีกว่านะครับแล้วก็แอบไปส่องภายในกันนิดนึง ต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับเอาไว้แบบ เอาไว้ลากเอาไว้ต่อพ่วงอุปกรณ์ต่างๆนะตรงกลางแล้วก็จะมีตัวดึงขอนะครับแล้วก็มีสวิตช์ต่างๆอันนี้คือเป็นสำหรับการแข่งขันเนี่ยเขาจะต้องมีการเตรียมพร้อมพวกนี้ พอสมควรทีเดียวและลักษณะเนี่ยคันนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้ว ผมว่าเขาน่าจะพรางตัวแล้วไปวิ่งจริงๆน่าจะเป็นคันที่เราเห็นในโฆษณาก่อนที่จะเปิดตัวนะที่พรางเป็นแบบหางทหารน่ะเราวิ่งลุยน้ำสาดโค้งนู่นนี่น่าจะเป็นคันนี้นะครับ เพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วน่าจะใช่ก็คันนี้ก็ยังคงความเป็นรถโรงงานนะ สัดส่วนทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นรถโรงงานแต่ว่าเขาจะพรางด้วย เขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์สีแดงรถเนี่ยเป็นสีแดงนะแต่ว่าเขาจะมีสติกเกอร์สีแดงที่แบบสะท้อนแสงเนี่ยตรงนี้ก็ตกแต่งพวกสปอนเซอร์นะนี่ครับคอสโกเนี่ยชุดตกแต่ง คานเคิร์นนู่นนี่โยโกฮาม่าคือยางแล้วก็ W Work อันนี้ก็เป็นล้อของเขาอ้าวไหนๆก็มาล้อแล้วมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ล้อเนี่ยโอ้โห ใหญ่โตมากเขาใช้เป็น ของโยโกนะครับเป็นยางมัดเลยแล้วก็ดูจากร่องรอยแล้วก็น่าจะสไลด์มาพอสมควรนะครับ ต้องแอบดูโช้คนี่โช้คเขานี่เป็น sub tank อย่างดีนะคุณผู้ชมโอ้โห คือเราให้ดูคร่าวๆเรา เอาเป็นว่าช่วงล่างเขาเนี่ยเขาทำมาเพื่อโดดกระแทกอะไรอย่างเงี้ย เอาอยู่แน่นอนนะครับเจอน้ำ แล้วก็มีนี่ Ralliart นะครับบ่งบอก เนี่ยอันนี้ชอบมากนะผมว่าใส่แล้วมันเท่มาก เจาะยึดเลยอันนี้เป็นการแบบบังโคลนเนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการตกแต่งที่แบบ เอาไว้ยึดจับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะ เขาจะต้องมีจุดยึดจุดลากอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อการแข่งขันนะครับก็ โอ้โหด้านข้างนี่ตรงนี้ มีกระจกนะแล้วตรงนี้ก็แรปสติ๊กเกอร์นะครับสีแดงสลับกับสีดำครึ่งหลังเป็นดำครึ่งหน้าเป็นแดงแล้วก็มีลายแบบนี้สัญลักษณ์คล้ายๆกับ Ralliart เนาะเนี่ยลายอย่างเงี้ย Ralliart ครับ แล้วก็เบอร์200คันนี้ไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ โอ้โหด้านท้าย เขาไม่มีกันชนหลังอ่ะโอ้โหไม่ใช่ไม่มีกันชนหลังอย่างเดียว ฝากระบะท้ายเขาหายไปด้วย แต่ว่าโหดูคุณผู้ชมมาดูนี้ก่อนครับเขามี winch ตรงนี้มี winch อันนี้เป็นชุดยกรถเวลาแบบ เปลี่ยนยงเป็นยางเลย สวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคุณผู้ชม winch นี่ก็เอาไว้ลากตัวเองช่วยเหลือตัวเอง เวลาแบบสมมติลงไปข้างล่างแล้วดึงอะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มียางอะไหล่มาให้เป็นการมัดแบบ เหมือนจะไม่อยู่แต่อยู่มากนะไอ้ที่มัดแบบนี้คุณผู้ชม โหมันแข็งแรงมากซึ่งผมรู้สึกว่าพื้นกระบะเขาก็ออกมาด้วยนะเนี่ย พื้นกระบะเขาไม่มี นี่โครงตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมลองก้มลงนิดนึงข้างล่างเขาสุดยอด เห็นไหมครับ มีโช้คมี sub tank แล้วก็มีระบบนู่นนี่ โอ้โหแจ๋วจริงนี่แหละ แชมป์มันต้องแบบนี้ครับรถมันต้องจัดเต็มแบบนี้ แน่นอนจริงๆขอดูด้านข้างกันหน่อยดีกว่า นี่ พอมองเต็มๆด้านนี้นี่สวยงามครับ ก็เป็นลายเฮ้ยผมว่าลายนี้มันดูดีมากเลยนะ แล้วก็ ตรงนี้ขาดไม่ได้ครับเป็น snorkel แต่ฝั่งนี้เขาไม่มีที่ยึดนะเพราะว่ายึด snorkel แทนเพราะว่าโอ้โหเป็นเหล็ก ทั้งอันเลยไม่รู้กล้องเห็นไหม ไปแอบดู ภายในกันนิดนึงดีกว่า นิดเดียวพอนะ นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่ เบาะเบอร์มี2เบาะเท่านั้นข้างหลังก็เป็น roll bar นะครับเป็นแบบอุปกรณ์ ข้างล่างเนี่ยมีแผ่นอะไรบังไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เอาอย่างนี้ดีกว่า เห็นรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โอมนิดนึงที่เป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะมา เป็นแชมป์ปีนี้อีกเขาบอกว่าเขามั่นใจ 100% ไปดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ปีนี้เขาเตรียมตัวมายังไงบ้างครับไปดูครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณชัยพลโยธานะครับ หรือพี่โอมเราที่เป็นแชมป์ประเทศไทยในปีที่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหต้องบอกว่าลีลาปีที่แล้วเนี่ยเจ๋งมากๆครับ ปีนี้นี่คือผมดูสโลแกนมาที่พี่ลงโฆษณาว่า
ครับ
เป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่รักษาแชมป์ยากกว่าโคตรเท่เลย
ครับ
แล้วปีนี้คือมั่นใจแค่ไหนครับ
ก็มั่นใจ100%ครับ
สุดยอดจริงเพราะว่าคือปีที่แล้วเนี่ย คือผลงานทุกอย่างดีรถก็ดีรถขับก็ดี
ครับ ครับ
แต่ปีนี้รถดีกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวใหม่เนาะ
ใช่ครับ เป็น all new
ก็มันก็เลยมั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วปีนี้มีการเตรียมตัวอะไรยังไงพอที่พอจะเล่าให้ฟังได้บ้างครับ
ใช่ครับ ก็ผมก็เตรียมตัวก็ ในเรื่องตัวเองก็นะครับฟิตซ้อมร่างกายตัวเอง
ครับ อ๋อ
ให้ฟิตครับ เพราะว่าระยะทางแข่งมันยาว
ครับ ก็
วันหนึ่งก็อยู่ในรถทั้งวันครับ
ต้องขับร้อนก็ร้อนรถมีแอร์ไหมครับ
รถมีแอร์ครับ แต่ว่าก็ไม่เปิดใช่ครับ
ไม่เปิด อ๋อเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะบางทีเราเปิดกระจกก็น่าจะได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นผมเองก็ต้องฟิตต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าทาง Auto Info เราเนี่ยก็จะเกาะติดตามพี่โอมไปจากไทยเราสตาร์ทที่พัทยานะครับ
พัทยาครับ
แล้วก็
ไปจบที่ปักเซประเทศลาว
จะจบที่ปากเซใช่3 วันอยู่ในไทยอีก 3-4 วันจะอยู่ในประเทศลาว ก็จะเป็นการแข่งขันที่แบบโหน่าสนุกนะซึ่งผมเองผมจะติดตามพี่โอมไปตลอดนะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่โอมนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับคร่าวๆเป็นการชมรถ Mitsubishi Triton แล้วก็สัมภาษณ์พี่โอมนะ Autoinfo Online ผมเองนะครับจะเกาะติดการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งผมเองก็ตื่นเต้นด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อต้นปีนี้ผมไปงาน Auto Salon มา รถที่ได้แชมป์ประเทศไทยนะได้แชมป์ของ Asia Cross Country เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Rally นะครับ เขาไปโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วยในงาน Auto Salon ซึ่งผมอะไปเห็นเฮ้ยนี่มันไททันบ้านเรานี่ แล้วเขามีถ้วยรางวัลที่อยู่ข้างๆอ่ะ โอ้โห มันรู้สึกภาคภูมิใจมาก และปีนี้ผมมีโอกาสที่จะเกาะติดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมก็ รู้สึกถูกใจและประทับใจมาก ยังไงก็ลองติดตาม Auto Info กันนะครับ ของการแข่งขันครั้งนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงและนอกจาก Mitsubishi Triton แล้วเนี่ยเขาจะมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อแค่ไหน แล้วก็อุปสรรคมีอะไรบ้าง ทั้งรถทั้งคนแล้วก็ทั้งผมด้วยนะครับ ว่าอุปสรรคคืออะไรบ้าง ยังไงติดตามชมกันให้ได้นะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย Autoinfo Online นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมขอลาคลิปนี้ไปก่อนกับ รถแข่ง Asia Cross Country Rally 2023 ครั้งนี้ครับผม